สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแจ่วกะปิพี่น้อง แจ่วกะปิ มันสิเป็นแจ่วกะปิบ่นะยังคือจากน้ำพริกกะปิเพราะผม น้ำพริกกะปิใส่กระเทียมไปครับบักพริกเผ็ดหลายใส่หลายเผ็ดหลาย ใส่หลายเผ็ดหลายพี่น้อง คืออยากครับผม วันนี้เรามาทำน้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปินะครับบ่มีน้ำตาลปี๊บด้วยครับผมใส่น้ำตาลทรายแทนเอา ทำกระเทียมกับพริกครับผม เป็นตะเผ็ดก็ยังในบักพริกก็ได้ เผ็ดได้ครับเนี่ย แต่ว่านี่เฮ็ดไว้กินนวลๆครับ เราตำเยอะหน่อยนะครับว่าจะเก็บไว้กินนานๆนะครับ วันนี้เราทำน้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิได้ครับผมพี่น้อง กินกับผักลวกครับผม กับต้นหอม ผักเขามีหลายครับช่วงนี้ผักเรามีเยอะนะครับ ทำน้ำพริกครับผม ทำน้ำพริกกะปิได้ก็ได้กะปิมากครับจากร้านไทยครับผม ของร้านไทยนี่ก็มีเยอะแยะครับผม เรียบร้อยครับกระเพียงกับอันนี้ใส่ลงไปแล้ว นี่กะปิครับผม ใส่เบิดพอดีแล้วมั้งคง นะครับ ตำน้ำพริกกะปินะครับผม พอคั่วผู้ชายเนาะบ่คือพอคั่วแม่ยิ่งนี่ครับ <laughs> แต่พริกพอคั่วผู้ชายครับผม คืออยากอันไหนก็เฮ็ดกินครับ เฮ็ดกินผลพลอยได้คือเฮ็ดคลิป ผลพลอยได้คือเฮ็ดคลิปพี่น้อง นะครับผม ผลพลอยได้คือทำคลิปนะครับจงไว้ใส่น้อยนะไว้ใส่แกงหน่อย จะใส่เบิดหลายไว้ใส่แกงแน่นอน ครับผมมื้อนี้มาโซ่ฝีมือตำ ให้มีบักเขือพวงพอดีครับผมบักเขือแข้งเฮานั่นแหละ ก็เลยคิดอยากครับ ก็เลยคิดอยากแก้วกะปิน้ำพริกกะปิวันนี้มาชิมน้ำพริกกะปิครับผมตำให้เข้าที่พี่น้อง ตำให้เข้าที่ก่อนนะครับ มันจะเป็นน้ำพริกกะปิให้ผมบ่เนี่ย ครับนี่ง่ายๆครับสไตล์ผู้ใช้แรงงานนะครับผม สไตล์ผู้ใช้แรงงานเป็นกรรมกร เฮ็ดกันเฮ็ดกินแบบง่ายๆครับน้ำแก้วกะปิน้ำพริกกะปิเฮามื้อนี้มากินนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮามีผักสดมาหลายๆมีต้นหอมมีผักกาดผักลวกครับผม เฮาบ่มี น้ำตาลปี๊บครับใส่น้ำตาลทรายครับผม บ่มันตัดเค็มหน่อย ขาดบ่ได้คือผงนัวครับ ผงนัวขาดบ่ได้ครับผมเติมลงไปจักหน่อยครับ เติมลงไปนิดนึงนะครับผงนัวนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะพี่น้อง <laughs> ครับผม ใครอยู่ครับเฮ็ดกินเองครับผมตอนเย็นเราทำกับข้าวกินเองนะครับผม ก็อยากกินกับข้าวไทยก็เช้ากับเย็นนะครับผมแต่ตอนเช้าเรากินไม่ค่อยได้นะครับเช้าเช้ากินไม่ค่อยได้มีอะไรกินขนมกินขนมเนยขนมเนยอะไรประมาณนั้นก็ได้ได้นะครับผม ใส่มะนาวลงไปบีบมะนาวมาเดี๋ยวโอ้ยน้ำลายไหลพี่น้อง มะนาวหวดลงไปครับ นาวเขาใส่สองเปียงครับผม บักนาวทรงนี่กับแพงครับผม บักนาวแพงครับเอา ใส่ตำยั่วลงไปพี่น้อง มันจะเป็นน้ำพริกกะปิให้เราไหมนะครับผม คืออยากนะครับผมแต่ว่าบ่มีหน่อไม้นะครับ หน่อไม้เราไม่มีนะครับหน่อไม้เราไม่มีนะครับ ใส่น้ำอุ่นไปนิดนึงนะครับผมน้ำต้มสุกครับผมไม่น้ำม้วยน้ำอุ่นครับเขาต้มสุกแล้วครับ น้ำต้มสุกไว้นิดนึงครับเพราะมันเป็นน้ำ โอเจาะจักหน่อยครับผม ใส่น้ำต้มสุกนะครับใส่น้ำต้มสุกลงไปนะครับผม ขาดไม่ได้ครับบักแข้งครับผม บักแข้งครับยั่วๆจักหน่อยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับน้ำพริกกะปิสไตล์ผู้ใช้แรงงานนะครับผม กรรมกรเขาเลยครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละครับผมน้ำพริกกะปิ แซ่บๆร่วมกันเด้อพี่น้องมากินกับแจ่วกะปิร่วมกันนะครับผมโอ้น้ำลายไหล มีหน่อไม้เสริมหน่อไม้เนาะบ่มีหน่อไม้ครับผม หน่อไม้อยู่ตลาดบ่เห็นเลยช่วงนี้ไม่มีเลยนะครับ หน่อไม้บ่ออกนะครับ มีแต่อยู่บ้านเฮาแหละอยู่ไต้หวันบ่มีแล้วช่วงนี้ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเฮาก็ ตักใส่ถ้วยเลยครับผม ตักใส่ถ้วยได้นะครับผม น้ำปิหน้าตาแก้วกะปิหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ แซ่บบ่แซ่บบ่ซิมมึงครับผมซิมมึงกันว่ามันเป็นอยู่หน้าตาเป็นแบบไร พอตัวเขาลงคอครับ พอตัวเขาลงคอเนาะ พอตัวเขาลงคอนะแก้วกะปิเฮาครับผม น้ำพริกกะปิเรานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับกินข้าวด้วยกันนะครับเย็นนี้มากินข้าวด้วยกันเฮากับมือวันนี้เขาเมนูทอดปลาครับผมทอดปลาน้ำพริกกะปิต้นหอมผักชีครับ ลวกดอกผักครับผมลวกผักกาดครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำพริกกะปิของเราหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผมแซ่บๆน้องกันพี่น้องมาเด้อกินข้าวแซ่บๆน้องกันครับ กินข้าวด้วยกันนะครับทุกๆคนครับผม แต่ก็พอตัวเขาลงคอครับอาหารบ้านเขาไม่ตรสจืดๆนะครับเฮาก็เฮ็ดกินเองอยากกินแค่หมดนี่ครับสำหรับเมนูเฮากับมื้อนี้มื้อ ลวกผักกาดดอกกับผักกาดกวางตุ้งครับผม ต้นหอมนะครับต้นหอมเขาปลูกเองนะครับนี่เราปลูกเองผักชีเราก็ปลูกเองนะครับผักซี่กินครับผมหอมป้อมครับผมทอดปลาเฮาไปหวานมากครับผม เขาได้ซื้อตะกะปิแล้วครับก็บอกพริกครับผมกับกระเทียมนะครับนั่นนะ วันนี้ก็มีอาหารด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ